大家好 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวพูดจีนเก่งทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาตามสัญญาเลย ก็คือว่าคราวที่แล้วเนี่ยบอกว่าจะเอาประโยคที่เหลือนะคะจาก ซีรีส์เรื่องนายเย็นชากับยัยปลาหมึกนะคะ มาฝากกันวันนี้เราเอามาให้แล้วค่ะ รวบรวมมาเป็น EP ที่ 3 ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ประโยคที่เรารวบรวมมานะคะ จะมีประโยคอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเริ่มกับประโยคแรกค่ะ คือประโยคนี้เลยนะคะ我就是有点失望吧我就是有点失望吧ประโยคนี้นะคะ แปลว่า ฉันแค่ผิดหวังนิดหน่อย หรืออาจจะแปลว่าฉันแค่ผิดหวังเล็กน้อยนั่นเองนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันค่ะ ก็คำแรกนะคะ คือคำว่า就是就是เนี่ยแปลว่าก็แค่ หรืออาจจะแปลว่าก็ก็ได้ค่ะ จริงๆ ถ้าแยกคำศัพท์นะคะคำว่า就就แปลว่าก็นะคะ是แปลว่าเป็น หรือแปลว่าคือนั่นเองนะคะ แต่ว่า就是เราจะแปลว่าก็แค่ หรือว่าก็เฉยๆก็ได้ค่ะ มาดูกันที่คำศัพท์ต่อมานะคะ คือคำว่า有点有点คำนี้นะคะ แปลว่าเล็กน้อยนะคะ หรือแปลว่านิดหน่อยนั่นเองนะคะ กับคำต่อมาเลยค่ะ คือคำว่า失望失望คำนี้แปลว่าผิดหวังนะคะ และคำสุดท้ายก็คือปะ ปะเนี่ยเราเอาไว้วางไว้ท้ายประโยคนะคะ ก็บางทีเนี่ยเราจะไม่จำเป็นต้องแปลก็ได้นะคะ แต่ความหมายอีกหนึ่งค่ะอีกหนึ่งความหมายนะคะ ก็คือ กันเถอะนั่นเองนะคะ ในประโยคนี้นะคะ我就是有点失望吧ก็แปลว่า ฉันก็แค่ผิดหวังเล็กน้อย ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ กับคำว่าโหยวเตี่ยนนะคะโหยวเตี่ยนที่แปลว่าเล็กน้อยนะคะ จริงๆเนี่ยเรามีวิธีใช้อยู่นะคะ เราจะตามด้วยคำกริยานะคะ อย่างเช่น有点饿了有点饿了หิวแล้ว หิวนิดหน่อย อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า我有点累了我有点累了ฉันเหนื่อยนิดหน่อยนั่นเองนะคะ ก็ถ้าตามโครงสร้างนะคะ ก็จะเป็นประธานนะคะ บวกด้วยโหยวเตี่ยนนะคะ แล้วก็บวกด้วยคำกริยาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ประโยคที่ 1 ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคที่ 2 กันบ้างค่ะ กับประโยคนี้ค่ะ你怎么来了你怎么来了ประโยคนี้นะคะ แปลว่า คุณมาได้ยังไง หรือเธอมาได้ยังไงนะคะ ก็คำศัพท์คือคำว่า怎么怎么แปลว่าอย่างไรนะคะ ก็ถ้าภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า how นั่นเองนะคะ ต่อไปคือคำว่าหลายหลายแปลว่ามาค่ะ แล้วก็เลจริงๆแล้วเนี่ยแปลว่าแล้วนะคะ แต่ว่าในประโยคนี้นะคะ เราจะไม่แปลนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น你怎么来了เราจะแปลว่า คุณมาได้ยังไง แบบนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างกันบ้างนะคะ โครงสร้างประโยคนะคะ คือประธานนะคะ บวกด้วย怎么แล้วตามด้วยคำกริยาได้เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ你ในประโยคนี้นะคะ你เนี่ยก็คือคุณนะคะ ก็คือประธานนั่นเอง怎么นะคะ แล้วก็หลายหลายแปลว่ามา ซึ่งเป็นกริยานั่นเองนะคะ你怎么来了ก็เลยจะแปลว่า คุณมาได้อย่างไร อะไรแบบนี้นะคะ หรือคุณมาได้ไง ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า怎么ก็วิธีการใช้ก็จะเหมือน how ในภาษาอังกฤษเลย ก็คืออย่างไรนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ โครงสร้างประโยคที่ว่าประธานตามด้วย怎么และตามด้วยกริยานะคะ ก็จะหมายความว่า ประธานจุดจุดจุดอย่างไร หรือประธานจุดจุดจุดได้อย่างไรนั่นเองค่ะ มาดูต่อกันที่ประโยคที่ 3 ค่ะ คือประโยคนี้ค่ะ我说不出话来了我说不出话来了ประโยคนี้นะคะ แปลว่า ฉันพูดไม่ออกเลย ก็ในเรื่องนะคะ เพื่อนนางเอกเนี่ยเจอกับคนที่ชอบนะคะ แบบอยู่ดีๆก็เจอแบบใกล้ๆเลยอ่ะ ก็เลยทำให้แบบอึ้งจนพูดไม่ออกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูคำศัพท์ในประโยคกันค่ะ คำแรกคือคำว่า说说แปลว่าพูดนะคะ不出话不出话เนี่ยแปลว่าไม่ออกปู้เนี่ยแปลว่าไม่ใช่ไหมคะ ใช้ในการปฏิเสธชู话ชูเนี่ยแปลว่าออกนั่นเองนะคะ ต่อไป话คือคำพูดค่ะ说不出话ก็แปลว่าพูดไม่ออกนั่นค่ะ นั่นเองค่ะ ต่อไปคือคำว่าหลาย แปลว่ามา แต่ว่าเราไม่ได้ไม่ใช่มาแบบนั้นก็คือพูดไม่ออกมานั่นเองนะคะเลก็แปลว่าแล้ว โดยรวมประโยคนี้ก็จะแปลว่า ฉันพูดไม่ออกนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ประโยคที่ 4 นะคะ ประโยคนี้นะคะ มาแนวประโยคทักทายกันบ้างนะคะ คือ大嫂同学好啊大嫂同学好啊ก็คือ เพื่อนอาซ้อสวัสดี หรือสวัสดีเพื่อนอาซ้อนั่นเองนะคะคำว่าต้าเสานะคะ แปลว่าอาซ้อนะคะ จริงๆแล้วก็คืออาซ้อใหญ่นั่นเองต้าแปลว่าใหญ่นะคะต้าเสาก็คืออาซ้อใหญ่ ต่อมาคือคำว่าถงเสวยถงเสวยแปลว่าเพื่อนนักเรียนนะคะ หรือว่าเพื่อนที่อยู่ในชั้นเรียนเดียวกันค่ะ เราจะเรียกเขาว่าถงเสวยนั่นเองนะคะ จะต่างจากคำว่าเผิงโหย่ก็คือเผิงโหย่เนี่ยเป็นเพื่อนโดยปกติโดยทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าถงเสวยเราจะใช้กับนักเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าเห่าอะเห่าอะก็คือดีนั่นเองก็สวัสดีนั่นแหละ เหมือนกับที่เพื่อนๆรู้จักคือคำว่าหนีเห่าสวัสดีหนีก็คือคุณก็คือ ทักทายคนที่เราพูดด้วยก็คือหนีห่าวใช่ไหมคะ ทีนี้ เราจะมาทักทายเพื่อนของอาซ้อใหญ่กัน เราก็จะทักทายกันว่าตาเสาทงเสวยเหาอะ แบบนี้นั่นเองค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถเข้าไปดูคลิปที่ เราเคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ได้นะคะ เป็นเรื่องของคำทักทายในภาษาจีนนะคะ เดี๋ยวทางเรานะคะจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดู การทักทายแบบคร่าวๆนะคะ นอกจากที่เพื่อนๆเนี่ยจะรู้จักคำว่าหนีห่าวที่แปลว่าสวัสดีแล้วนะคะ เพื่อนๆเจอคุณครูนะคะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเหล่าชื่อห่าวเหล่าชื่อห่าวสวัสดีคุณครูแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะไปเจอคุณป้านะคะที่เป็นแม่ของเพื่อนเรานะคะ เราอาจจะพูดว่าอาอีห่าว อาอีห่าวแบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูประโยคถัดมากันเลยค่ะ คือประโยคนี้ค่ะ请多多关照请多多关照ประโยคนี้นะคะ เราจะแปลว่า ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ หรือขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ นั่นเองนะคะ ซึ่งประโยคนี้นะคะ เราจะใช้ปิดท้ายเวลาที่เราแนะนำตัวเองไปแล้วนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราย้ายโรงเรียนใหม่นะคะ แล้วเราก็แนะนำชื่อของเรา เราอาจจะพูดปิดท้ายตามมาว่า请多多关照ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้กันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันแบบรัวๆกับประโยคถัดมาเลยค่ะ คือประโยคนี้ค่ะ你先好好休息你先好好休息 ประโยคนี้นะคะ เราจะแปลว่า เธอพักผ่อนก่อนเถอะ เธอพักผ่อนก่อนเถอะ แบบนี้นะคะ ซึ่งคำว่าเซียนแปลว่าก่อนนะคะ好好แปลว่าดีๆ หรือให้ตั้งใจทำอะไรนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วอีกเช่นกันนะคะ เพื่อนๆสามารถไปหาดูกันได้นะคะ ทีนี้มาดูคำว่าซิวสิซิวสิแปลว่าพักผ่อนนะคะ แต่ในประโยคนี้นะคะ เราจะไม่แปลว่าให้พักผ่อนดีๆก่อน แต่เราจะแปลว่า เธอพักผ่อนก่อนเถอะแบบนี้นั่นเองนะคะ อาจจะใช้ในกรณีที่แบบว่าเพื่อนๆนะคะ ไม่สบายแล้วทีนี้อยากจะไปทำงานให้มันเสร็จ แต่ว่าไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยต้องมีคนมาเตือนว่า你先好好休息เธอพักผ่อนก่อนเถอะแบบนี้นั่นเองค่ะ มาดูต่อกับประโยคต่อมาเลยค่ะ ก็คือประโยคนี้ค่ะ要不要去医院啊要不要去医院啊ประโยคนี้นะคะ แปลว่า จะไปโรงพยาบาลไหม หรือต้องการไปโรงพยาบาลไหมนะคะ ซึ่งคำศัพท์คำว่าเย่านะคะ แปลว่าต้องการ หรือแปลว่า want ในภาษาอังกฤษนะคะ ปูเย่าก็คือไม่ต้องการนะคะคำว่าเย่าปูเย่าเราจำง่ายๆก็คือต้องการหรือไม่ต้องการ แต่จริงๆแล้วนะคะ เราจะใช้ในการถามนะคะ ก็คือว่าเธอต้องการที่จะจุดๆๆๆไหม แบบนี้นั่นเองค่ะคำต่อมาค่ะ คือคำว่า去去แปลว่าไปนะคะ ต่อมาคือคำว่า医院医院แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ ส่วนคำว่าอาเราก็จะใช้ในเอาไว้ต่อท้ายประโยคนะคะ อาจจะใช้ในประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถามก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดู要不要去医院นะ ก็จะแปลว่า จะไปโรงพยาบาลไหม หรือต้องการไปโรงพยาบาลไหมนั่นเองค่ะ วิธีการใช้เย่าปู่เย่านะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไว้ใช้ถามว่าต้องการที่จะจุดๆๆไหมได้เลยค่ะ อาจจะมีประธานเพิ่มลงไปก็ได้นะคะ อย่างโครงสร้างนี้ค่ะ ประธานนะคะ บวกด้วยเย่าปู่เย่า แล้วตามด้วยคำกริยาก็ได้ค่ะ ตามด้วยคำกริยาได้เลยนะคะ อย่างเช่น你要不要喝点珍珠奶茶你要不要喝点珍珠奶茶เธออยากกินชานมไข่มุกสักหน่อยไหม แบบนี้นั่นเองค่ะ ก็คือ 你นะคะเป็นประธานตามด้วย要不要แปลว่าอยากหรือต้องการนะคะ喝点喝แปลว่าดื่มนะคะเตียนก็สักหน่อย珍珠奶茶แปลว่าชานมไข่มุกค่ะ珍珠ก็คือไข่มุกนะคะ奶茶ก็คือชานมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ你要不要喝点珍珠奶茶ก็จะแปลว่า เธออยากกินชานมไข่มุกสักหน่อยไหม แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรื่องชานมไข่มุกผ่านไปแล้วนะคะ เรามาดูประโยคต่อมากันเลยค่ะ คือประโยคนี้ค่ะ我没打扰你们吧我没打扰你们吧ประโยคนี้นะคะ เราจะแปลว่า ฉันไม่ได้มารบกวนพวกเธอใช่ไหม หรือฉันไม่ได้มารบกวนพวกคุณใช่ไหม แบบนี้นะคะเหมยแปลว่าไม่นะคะ打扰แปลว่ารบกวน你们ก็คือพวกคุณป่ะ ก็เราไม่แปลอีกแล้วนะคะ มันจะเป็นการใช้ในเชิงคำถามนะคะสำหรับประโยคนี้我没打扰你们吧ก็จะแปลว่า ฉันไม่ได้มารบกวนพวกเธอใช่ไหม แบบนี้นั่นเองค่ะ ก็ประโยคนี้นะคะ เราอาจจะมาใช้ในการที่แบบเราเดินเข้ามาขัดจังหวะคนที่เขากำลังคุยอยู่นะคะ ก็เราสามารถใช้ประโยคนี้แทนพูดขึ้นมาได้เลยค่ะ และประโยคต่อมานะคะที่เราเจอในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ซึ่งเอามาให้เพราะว่ามันง่ายมากๆนะคะ ก็คือประโยคนี้ค่ะ几点了几点了แปลว่ากี่โมงแล้วนะคะ ซึ่งในเรื่องนะคะก็ถามแบบสั้นๆเลย几点了แค่นี้เองนะคะ กี่โมงแล้ว แล้วมาดูกันค่ะว่าเขาตอบว่าอะไร เขาตอบว่า八点了八点了ก็คือ8โมงแล้ว สั้นๆเหมือนกันเลยค่ะ ตอบแบบสั้นๆ ไม่ต้องมาบอกเซียนจ่ายป้าเตี่ยนเลอะอะไรแบบนี้ จะบอกแบบนี้ก็ไม่ผิดนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถตอบให้สั้นลงตามในซีรีส์ได้เลยนะคะ ป้าก็คือ 8 นะคะ เตี่ยนเลอะก็คือโมงนั่นเองนะคะ เราจะใช้กับที่เป็นโมงตรงอะค่ะ เตี่ยนนะคะ เราจะใช้กับสิ่งที่แบบเข็มยาวชี้เลข 12 อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาดูการถามเวลาหรือการอ่านเวลากันได้นะคะ ทางเราเคยทำคลิปเอาไว้แล้วด้วยค่ะ ไปต่อกันแบบรัวๆกับประโยคนี้ค่ะ你怎么在这儿你怎么在这儿เธอมาอยู่นี่ได้ไง หรือคุณมาอยู่นี่ได้ยังไงนะคะ ซึ่งคำว่า怎么มาอีกแล้วนะคะ แปลว่าอย่างไรนั่นเองนะคะ在แปลว่าอยู่ 这ก็คือ这里ที่นี่นั่นเองนะคะ你怎么在这儿ก็จะแปลว่า เฮ้ย เธอมาอยู่นี่ได้ยังไง เป็นการเซอร์ไพรส์นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ประโยคนี้เป็นนางเอกนะคะ พูดกับเพื่อนพระเอก เพราะว่ามีการเข้าใจผิดนิดหน่อยที่ไปนอนเตียงเดียวกันนะคะ ก็เลยแบบตกใจและถามขึ้นมาว่า你怎么在这儿เฮ้ย เธอมาอยู่นี่ได้ไง อะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ พูดถึงอะไรตกใจตกใจค่ะ เรามาดูประโยคนี้กันค่ะ ประโยคที่แสดงถึงความตกใจนะคะ ก็คือ我的妈呀我的妈呀ก็เราจะแปลว่า โอ้แม่เจ้าแบบนี้นะคะ ก็คือว่า หรืออาจจะแปลว่า oh my god ในภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ คือ我的妈呀我นะคะ ก็คือฉันใช่ไหมคะ เตอะแปลว่าของ มาก็คือแม่นั่นเองนะคะ我的妈呀แม่ของฉันไม่ใช่ เราก็เลยจะแปลว่า โอ้แม่เจ้า อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประโยคนี้นะคะ ก็เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะ我的妈呀โอ้แม่เจ้า แบบนี้ค่ะ มาต่อกันกับประโยคถัดมากันเลยค่ะ คือประโยคนี้ค่ะ他也没看上过任何人他也没看上过任何人ประโยคนี้นะคะ เราแปลว่า เขาไม่เคยมองใครอื่นเลย หรือเขาไม่เคยมองคนอื่นเลย 他คือเขานั่นเองนะคะ เขาในที่นี้คือเขาผู้ชายนะคะ เย่แปลว่าก็没看上过没แปลว่าไม่看แปลว่าดูหรือมองนะคะ上过ก็คือสิ่งที่ผ่านมานั่นเองนะคะ没看上过ก็คือไม่เคยมองนั่นเองนะคะ任何人แปลว่าคนอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ他也没看上过任何人ก็จะแปลว่าเขาก็ไม่เคยมองหาใครอื่นเลยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกับประโยคถัดมากันเลยค่ะ你是我的初恋你是我的初恋ประโยคนี้นะคะ แปลว่า คุณคือรักแรกของฉัน คำว่าชื่อแปลว่าคือหรือเป็นนะคะ我แปลว่า ฉัน เตอะแปลว่าของ初恋初恋แปลว่า รักแรกนะคะ รักครั้งแรกนั่นเองนะคะ你是我的初恋ก็จะแปลว่า คุณคือรักแรกของฉันแบบนี้นะคะ ซึ่งคำว่าเตอะนะคะ เพื่อนๆอาจจะละก็ได้นะคะ โดยที่เราไม่พูดก็ได้ อย่างเช่น เพื่อนอาจจะพูดว่า你是我初恋你是我初恋คุณคือรักแรกของฉัน ก็ ตัดคำว่าเตอะออกไปนะคะ ความหมายยังคงเดิมนะคะ สามารถละเอาไว้ก็ได้หรือไม่ละก็ได้นะคะ ความหมายก็คงเดิมเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเจอคำว่าเตอะให้เพื่อนๆแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ เหมือนในประโยคนี้นะคะ我的初恋我的初恋ก็เราจะแปลจากคำว่า初恋มาก่อนที่แปลว่ารักแรกนะคะ เราจะแปลว่ารักแรกของฉันแบบนี้นั่นเองค่ะ ผ่านจากรักแรกกันมานะคะ มาดูต่อกันที่ประโยคนี้ค่ะ ซึ่งเป็นประโยคสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็เป็นประโยคสุดท้ายสำหรับเรื่องนี้นะคะ ที่เรารวบรวมเอามาให้นะคะ คือ我们什么都没有看到我们什么都没有看到แปลว่า พวกเราไม่เห็นอะไรเลย ก็คือ我们แปลว่าพวกเรา什么แปลว่าอะไรโตก็คือทั้งหมดนะคะ没有จริงๆเนี่ย没有แปลว่าไม่มีนะคะ แต่ในที่นี้เราจะแปลว่าไม่นะคะ ส่วนคำว่า看到แปลว่ามองเห็นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยค我们什么都没有看到ก็จะแปลว่า พวกเราไม่เห็นอะไรเลยนะ อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ในเรื่องเนี่ยเขาไปแอบดูแอบฟังพระเอกคุยกับนางเอกนะคะ พวกเด็กๆในเรื่องเนี่ยก็เลยพอโดนจับได้ก็เลยพูดคำนี้ออกมาค่ะ我们什么都没有看到พวกเราไม่เห็นอะไรเลย อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประโยคที่เรารวบรวมเอามาให้นะคะ จากในซีรีส์เรื่องนายเย็นชากับยัยปลาหมึกนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ ก็ได้เอาวิธีการใช้ประโยคบางประโยคบอกเพื่อนๆไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็คงต้องเอาไว้แค่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดู EP ที่ 1 กับ EP ที่ 2 นะคะ สามารถเข้าไปหาดูกันได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจะจากกันก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 再见。